เย้ สวัสดีทุกท่านนะครับผมลิเวอร์พูลนะครับผมเปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดได้ สองศูนย์ ในนัดล่าสุดที่เพิ่งแข่งกันไปเมื่อคืนนี้นะครับในผล ยู ซี แอล รอบที่สี่เนี่ยในเกมลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าบุกเรอัลมาดริดได้อย่างต่อเนื่องแบบกระฉูดแตกเลยนะครับทางฝั่งของเรอัลมาดริดเนี่ยคือเกมนี้เหมือนจะมีการ แก้เกมหรือจะมีการวางแผนการเล่นมาที่มันไม่ดีพอนะผมทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยในเกมนี้ได้ยิงเยอะมากๆนะครับผม กูตัวเนี่ยประตูของทางเรอัลมาดริดได้ super save ถึง แปด ครั้งกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งในนัดนี้ผิดฟอร์มมากๆสำหรับเรอัลมาดริดนะครับผมก็เป็นแผนที่ ชาบีอลอนโซเขาจัดมาอย่างนี้รวมถึงการแก้เกมที่อาจจะยังไม่ดีในนัดนี้นะครับผมทำให้ลิเวอร์พูลชนะไปได้ด้วยการชนะแค่ หนึ่งศูนย์ แต่ว่าในรูปเกมทุกคนเห็นกันเลยว่าลิเวอร์พูลบุกและยิงใส่อย่างกระหน่ำไม่หยุดเลยนะครับในเกมนี้ครับผมผมเชื่อว่าคนนี้เป็น Man of the Match เลยคือแคโรแบ็กลีย์นะครับผมก็หลังจากที่ผมเนี่ย คลิปก่อนๆเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ยเออเขามีผลงานที่ไม่ค่อยดีเราก็เลยติกันให้ฟังเนาะแต่ว่าพอมาวันนี้ครับในเมื่อนักเตะเขาเล่นดีขึ้นเขาปรับตัวเองได้เขาทำให้ตัวเองดีขึ้นเราก็ต้องชมเราจะไม่อคติต่อไปนะผมคาร์ลแบ็กลี่ในเกมนี้ทำได้ดีมากครับผมก็คือเกมที่แล้วเนี่ยเก็บ คีเรียนเอ็มบัปเป้เข้ากระเป๋าซ้ายนัดนี้เมื่อคืนนี้ครับเก็บวินิซิอุสจูเนียร์เข้ากระเป๋าขวาไปอีกนะทำให้วันนี้เนี่ยเคโรแบ็กลี่ได้รับ Man of the Match ของแมตช์นี้ไปเลยเพราะว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆนะผมสำหรับผมให้แบ็กลี่นะเป็น Man of the Match เลยนะครับผมแต่ว่าตัวจริงเป็นแม็กอลิสเตอร์ที่ทำประตูชัยได้นั่นเองจากการโขกนะครับในนัดนี้ครับมันมีดราม่ามีการปะทะเดือดกันมาก่อนนอกก่อนเริ่มเกมด้วยซ้ำนะครับผมทั้งที่มีแฟนบอลหงเนี่ยไปพ่นสเปรย์ใส่รูปภาพของเทรนต์ใช่ไหมไหนจังหวะที่เทรนต์เนี่ยลงมาในสนามตั้งแต่วอร์มยันลงมายันเล่นยันจับบอลเนี่ยยันออกจากสนามเลยเนี่ยคือมีแฟนหงไม่นับไม่รู้กี่คนนะครับผมที่โห่ใส่อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะซึ่งเป็นผลเป็น เรียกว่ายังไงมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้อยากเห็นนะผมเชื่อว่าแฟนหงที่เข้าใจเทรนต์เราไม่อยากจะเห็นเลยนะครับแต่ก็มันเป็นไปมันเป็นไปแล้วอ่ะนะมันแฟนบอลกลุ่มใหญ่ที่เขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับการที่เทรนต์เลือกที่จะไปแบบนี้มันก็เลยอาจจะเป็นเรื้อรังที่ทำให้แฟนหงหลายๆคนไม่ชอบเทรนต์ไปเลยนะครับผม นอกจากนั้นครับเทรนต์เนี่ยได้ลงมานาทีช่วงท้ายมากๆเลยเหมือนลงมาให้เห็นกันเฉยๆเออลงมานาทีที่แปดสิบกว่าๆนะครับผมแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะแต่ละฝั่งของลิเวอร์พูลวันนี้ครับต่างคนพากันมาโชว์ฟอร์มเยอะมากนะผมโดยเฉพาะคาเลเวียสในเกมนี้ก็ดีมากสังเกตได้เลยว่าโอเคพอเขาได้ลงมาเนี่ยเขาได้ทำสร้างสรรค์รูปแบบเกมบุกได้ค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับผมทำให้แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มคุ้มราคากับที่เราซื้อมาร้อยกว่าล้านแล้วว่ะนะอีกคนนึงครับอย่างที่ผมพูดไปคือคาร์ลแบ็กลี่เกมนี้ทำได้ดีมากเจอชุดขาวสองรอบทำผลงานได้โคตรดีทั้งสองรอบเลยนะครับและเกมนี้แม็กอลิสเตอร์ก็เด่นเหมือนกันรวมถึงเขาสามารถโขกประตูชัยให้กับลิเวอร์พูลได้ด้วยนะครับในเกมนี้ สุดยอดฟอร์มสุดยอดมากครับเรอัลมาดริดนะครับตอนนี้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสามนัดเนี่ยชนะหมดเลยแต่ว่านัดล่าสุดเพิ่งไปแพ้ลิเวอร์พูลมานะครับผมทำให้เล่นไปสี่รอบชนะสามแพ้หนึ่งนั่นเองนะครับมีเก้าแต้มเท่าเดิมลิเวอร์พูลครับสถิติคล้ายๆกับเรอัลมาดริดเลยคือชนะสามแพ้หนึ่งมีเก้าแต้มเช่นเดียวกันนะครับผมตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ขยับขึ้นมาแล้วนะส่วนอีกคู่หนึ่งก็บาเยิร์นมิวนิกครับเปิดบ้านเอาชนะปารีสไม่ใช่เปิดบ้านบุกไปเยือนชนะปารีส สองหนึ่ง นะครับในเกมนี้ก็มีจังหวะเข้าสกัดรุนแรงเนาะของหลุยส์ดิอาร์ตทำให้โดนใบแดงแล้วก็ฮาคิมี่เหมือนจะได้รับการบาดเจ็บหนักนะครับได้ข่าวว่าต้องพักเป็นแบบสิบ สิบสัปดาห์เลยนะเพราะว่ามันอะไรนะกระดูกหน้าแข้งแตกใช่ไหมเรียกได้ว่าโอ้โหเจ็บหนักเลยสำหรับคู่นั้นก็เดือดเหมือนกันเป็นคู่แบบคู่ชิง ยู ซี แอล มาก่อนนะเออคู่ลิเวอร์พูลกับมาดริดก็เป็นคู่ชิง ยู ซี แอล มาเหมือนกัน ก็เรียกได้ว่าผลงานดีมากๆครับสุดสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลต้องบุกไปเยือน เอติฮัดสเตเดียมของ แมนเชสเตอร์ซิตี้เขานะครับผมมาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงเนาะเจอบิ๊กบิ๊กมาสองทีมเนี่ยอาร์เซนอลวิลล่าจะกลางๆส่วน ทีมใหญ่มากๆอย่างเรอัลมาดริดเราก็ชนะมาได้แล้วถือว่าโอ้โหถือว่าทำได้ดีจริงๆนะการที่ชนะเรอัลมาดริดได้บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่โคตรยากแต่นัดนี้ทำได้ดีมากชนะจริงๆด้วยก็ต้องชื่นชมกันจริงๆนะครับผมนัดหน้าครับเราต้องบุกไปหาแมนซิตี้เขานะมาดูซิว่าจะเป็นยังไงเพราะว่านัดนี้อาร์เนอร์สล็อตใช้ทีมแบบจัดเต็มบึ้มบั้มเลยนะฮะนอกจากจะใช้เป็นมานาชวีแล้วแบ็คขวาก็เป็นแบ็คลี่นะแบ็คซ้ายก็เป็นโรเบอร์สันฟานไดโกนาเต้นะครับผมแม็กอลิสเตอร์ โซสไลนะครับผมแม็กอลิสเตอร์ ซาร่ากักโป อูโก้นะครับผมก็ไม่ค่อยผิดคาดสักเท่าไหร่และเกมนี้เนี่ยนักเตะหงหลายๆคนโชว์ฟอร์มได้ดีทำ อะไรได้ดีมากรวมถึงการที่ได้บุกและยิงเรอัลมาดริดอย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่เราไม่คิดว่าไม่น่าจะเห็นได้เลยสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงนี้นะแต่ว่าตอนนี้คือเขาทำได้ดีจริงๆนะครับในนัดนี้กูตัวก็เรียกได้ว่ามือนี่แทบจะหักนะครับ หลังจากที่ผมเข้าไปอ่านในโลกโซเชียลมาเนี่ยคือหลายๆคนจะ ติทางฝั่งของเรอัลมาดริดมากกว่าชมลิเวอร์พูลใช่ไหมว่าแบบเออฟอร์มเป็นอะไรฟอร์มมันช็อตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ ไม่ มันก็ต่างคนต่างความคิดเห็นนะเนาะใครอาจจะคิดว่าเรอัลมาดริดเขาเล่นไม่ดีลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นเก่งอะไรหรือหลายคนอาจจะคิดว่าลิเวอร์พูลเล่นเก่งจริงๆทำให้เรอัลมาดริดเป็นอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ยก็แล้วแต่ว่าใครจะคิดแบบไหนนะแต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยเรอัลมาดริดโอเคผลงานเขา drop ไปจริงๆถ้าเทียบกับนัดก่อนๆที่ผ่านมานะครับผมแต่ทางฝั่งของลิเวอร์พูลโอเคเขาก็ยกระดับมาตรฐานขึ้นมาได้ดีต่อเนื่องจากเกมที่ชนะแอสตันวิลล่ามาได้เขาสร้างเกม pressing เร็วได้บุกดุดันได้อัดเรอัลมาดริดอย่างต่อเนื่องนะครับผมลูกลิงแต่ละลูกเป็นลูกที่ยิงแล้วมันมันนะมันได้ลุ้นนะครับกูตัวต้องปัดออกจนหลุดออกหลังไปตลอดเรียกว่าผลงานในนัดนี้ลิเวอร์พูลสุดยอดกันมากๆนะครับผมนัดหน้าหวังว่าจะคุมสถิติอันนี้เอาไว้ได้อย่างต่อเนื่องให้ชนะแมนซิตี้ได้สักนัดหนึ่งเนี่ยลิเวอร์พูลก็น่าจะกลับมาอย่างเป็นทางการนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาเชียร์ด้วยนะเด็กหงนะครับผม ขอบคุณมากส่วนใครที่เป็น สาวกทีมอื่นเนี่ยก็เดี๋ยวคืนนี้ก็ยังมีแข่ง ยู ซี แอล ต่อนะครับผมเดี๋ยวชมกันต่อไปได้ว่าคู่ไหนชนะแพ้อะไรยังไงนะเรือใบอาร์เซนอลอะไรประมาณนี้นะครับเราติดตามกันต่อเนาะส่วนลิเวอร์พูลก็ผ่านไปแล้วนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับ preview บอล preview บอลผลคู่ต่อๆไปนะครับผมโดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้เจอกันครับลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้สวัสดีทุกคนครับ